สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มากราบพระกันนะครับผม ที่วัดวิหารธรรมเนาะ วิหารธรรม อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีครับ วัดท่าน ศาลากว้างขวางมากเลยครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวหันกล้องให้ดู หันกว้างมากศาลาท่านใหญ่มากๆเลยครับ นะ ศาลาท่านใหญ่มากนะครับ อยู่ใกล้ใกล้แค่เอื้อมแต่ไม่เคยได้มาเข้ามาสักทีมีแต่ขี่รถผ่านเฉยๆครับ วัดท่านกว้างขวางมากเลยครับ นี่คือศาลาใหญ่นะครับศาลาใหญ่ เข้ามาตอนแรกก็ไม่กล้าเข้ามาแล้วครับก็อยู่หน้าประตูวัดไม่กล้าเข้า <laughs> พอดีพอดีเจอหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าเข้าได้ท่านบอก ก็เลยเข้ามาดูครับขออนุญาตท่านแล้วครับขออนุญาตถ่ายรูปด้วยท่านบอกถ่ายไปเลย ถ่ายไปให้ญาติโยมได้ดูมั่งครับ หลวงท่านบอกว่าอย่างนี้เนาะ ก็เลยได้ได้รับอนุญาตให้ท่านท่านให้ถ่ายได้ก็เลยมาถ่ายเดี๋ยวจะเดินดูรอบๆวัดนะครับผม นี่คือวัดวิหารธรรม อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับผม ครับ อืม วัดท่านใหญ่โตมาก ศาลากว้างขวางมากเลย วัดวิหารธรรม องค์สมเด็จพระสังฆราช วัดร่มรื่นครับผม เป็นวัดป่าเนาะท่านก็อยู่อยู่เป็นวัดป่าแหละเพราะแถวน้ำโสมนี่จะเป็นป่าเยอะ ป่ายางมั่งป่า ต้นไม้เยอะเหมือนกันนี่ครับผม ศาลาศาลาท่านใหญ่มากครับผม กว้างขวาง นะ เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมดีนะครับวัดวัดท่าน วัดพระอาจารย์อะไรสมปองเหรอ มหาสมปองท่านบอก ผมก็ไม่เคยเข้ามานะครับ วัดท่านใหญ่โตมากเลย ท่าน ท่านสอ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 นพระด้วยสอนบาลีด้วย สอนพระไตรปิฎกเนาะ น่าจะใช่อยู่ วัดศาลาท่านใหญ่มากครับ ไม่เคยเข้ามาที่นี่ ตอบโจทย์ ก็มีทางข้างๆก็จะมีกุฏิ พระท่านอยู่รอบๆศาลาเลยครับ ต้นไม้ใหญ่ครับ เป็นกุฏิอยู่รอบรอบศาลา ต้นต้นเนี่ยท่านปลูกรอบศาลาเลยนะครับเนี่ยต้นเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ศึกษามากันว่าต้นไม้ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไร โอ้ต้นใหญ่ ท่านปลูกรอบศาลาเลยครับ ท่านเห็นเมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าจะลง นี่ไง พระมหาสมปองสุวิชาตยุวัฒนมงคล มหาสมปองหุทิโตพรรษาสี่สิบห้า เราจะไม่เสื่อมจากศาสนาและจะไม่ให้ศาสนาเสื่อมจากเรา ครับเป็นคำสอนของท่านครับ สงสัยท่านเรียนเรียนเรียนบนนี้หรือเปล่า เรียนบนศาลานี้หรือเปล่าครับท่านท่านเรียนเรียนในพระไตรปิฎกกันน่าจะใช่ด้วยนี่ มีโต๊ะมีอะไรอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีเก้าอี้ เราจะไปดูปรมัตถธรรมสี่คืออะไรครับ ปรมัตถธรรมสี่คืออะไร โอ้โห ดูไม่ออกครับดูไม่เป็นเลยครับ <laughs> สัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภะอโทสะ อืมวัดนี้ดีครับผม ถ้าขอท่านมาขออนุญาตท่านมานั่งสมาธิเดินจงกรม ผมว่าได้เลยนะนี่ ท่านน่าจะให้อยู่ วัดมันสงบครับสงบดีมากเลย นะ มันห่างจากถนนใหญ่ ไม่ไกลนะครับแต่แต่ถนนเส้นนี้มันไม่ค่อยมีรถวิ่งครับ วัดร่มรื่นมากครับ อ๋อท่านสวดมนต์แล้ว นู่นศาลาท่านใหญ่มากเลยครับ อืม นะครับบริเวณศาลาท่าน กว้างขวาง โอ้โหถ้าจัดงานมาอบรม พระนี่มาได้ทั้งจังหวัดเลยนะครับ <laughs> กว้างมากจริงๆ โอ้โห เห็นท่านเคย อบรมอะไรอยู่หลายอย่างแต่ผมไม่เคยไม่ได้มา เนาะ เป็นเป็นศาลาศาลาใหญ่ พระพุทธรูปเป็นสีสีเงิน เรียกว่าพระพุทธรูปหยกนะ ครับศาลาใหญ่ นี่ก็จะเป็นแท้งน้ำ กุฏินะครับกุฏิล้อมรอบศาลาเลยแต่เราจะไม่เดินเข้าไปนะครับเพราะเป็นเขตสงฆ์อยู่ แล้วนี่ตรงนี้ที่ล้างบาตรท่านเอ้ยเป็นห้องน้ำห้องน้ำชายหญิง ห้องน้ำอุบาสกอุบาสิกาครับ ห้องน้ำชายหญิง ต้นไทร อุ้ยหมาก็มีหลายตัวอยู่ <laughs> หมามีหลายตัวอยู่ <laughs> นะครับร่มรื่นมากเลยครับ นะ โอ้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  ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง อายุวัฒนมงคลหกสิบปีสี่สิบหกพรรษา ท่านเป็นพระนักเทศน์นะครับ เป็นพระสอนเขาเรียกสอนศาสนาเนาะ วัดโอ้ต้นไม้ท่านวัดท่านร่มรื่นดีจริงๆครับ เมื่อก่อนเขาเรียกวัดป่ามะขาม ผมก็เคยได้ยินชื่ออยู่ตอนนั้นอยู่กรุงเทพเนาะ เห็นเขาบอกว่าวัดป่ามะขามท่านจะออก ออกกระจายเสียงออกอากาศท่านก็เคย ออกอากาศอยู่ พระพุทธรูปหยก คือพระพุทธรูปหยก ไปเสมา ใบเสมานี่ก็ตอนนั้นเรา ตอนที่เราไปพระพุทธบาทบัวบกเนาะ ก็เห็นเยอะที่ภูพระภูภูพระบาทบัวบกก็เห็นเยอะครับ แต่ตอนนี้ยัง ท่านยังทำสมไว้สมบูรณ์อยู่เป็นที่นั่ง นั่ง นั่งเล่นกัน แต่เราไอ้เรื่องเรื่องที่ว่าทำไว้เพื่ออะไรเราไม่ไม่เข้าใจหรอกครับเพราะเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ ท่านก็ทำไว้ นี่ครับ ภาษาบาลีอีกอ่านไม่ออกอีก <laughs> สาธุครับอาจารย์ <laughs> นี่ครับ ตอนที่เราขึ้นไปบนภูพระบาทบัวบกเนาะ ก็จะเจอนี่ใบเสมา แต่ตรงตรงตรงนั้นเขาที่จะจะชำรุดหมดแล้ว แต่พอเรามาเห็นที่ที่วัดพระหลวงพ่อนี้ ท่านทำใหม่ๆอยู่ครับเราก็จะรู้ว่ามันคืออะไรครับ นี่แหละก็น่าจะน่าจะคล้ายๆกันเนาะใบเสมา แต่ตรงแถวแถวภูพระบาทบัวบกหรือว่าพระพุทธบาทบัวบานน่ะเขาจะทำให้ทุกที่เยอะจริงๆแต่นั้น ตรงไหนที่เป็น ที่สำคัญสำคัญนะจะมีใบเสมาล้อมรอบ ทั้งแปดทิศเลย มาเจอที่นี่ ท่านเอามาทำไว้ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะเราก็ไม่ได้ศึกษา ก็เอาไปท่านไหนที่รู้ก็ค่อยดูกันว่าว่ากันไปตามนั้น แต่เรามาเห็นที่นี่ท่านเอามาตั้งไว้อย่างนี้ <coughs> นี่ครับฉายาวัดป่ามะขาม วัดหลวงพ่อสมปอง นี่ครับฉายา ที่ท่านตอนแรกๆท่านเข้ามา เป็นป่ามะขามแล้วท่านก็มา ปลูกแต่งแต่งเติมปลูกต้นมงต้นไม้เพิ่มขึ้นอีกเยอะ นี่คือต้นจันไดเนาะ ตอนนั้นเราไปนู่นได้รับคำท่านชี้ชี้แนะมาท่านบอกว่าเขาบอกว่าเป็นต้นต้นจันได ที่นี่ไม่ได้อยู่บนภูเขานะครับอยู่พื้นล่างก็มีครับต้นจันไดท่านเอามาปลูกไว้สวย ต้นไม้ที่สวยครับต้นจันไดเนี่ย ต้นเฟิร์นครับ ท่านก็จะหาต้นไม้ที่อยู่บนภูเขามาปลูกครับต้นเฟิร์นต้นจันได กุฏิท่านสวยครับ กุฏิไม้ทั้งหลังเลย นี่เราเดินขาออกแล้วนะครับเนี่ย เราเดินขาออกมาแล้วเราจะจะกลับจะกลับแล้วล่ะ ว่าท่านใหญ่โตมากเลยครับเนื้อที่กี่ไร่ไม่รู้นู่นน่ะ เส้นทางเข้าไปครับที่ที่เราเดินมาเมื่อกี้ครับ สวยมาก ร่มรื่นสงบ ไม่มีผู้คนมา วุ่นวาย ท่านเอาน้ำดื่มตั้งไว้ให้ พระพระสงฆ์มาฉันหรือเปล่าเราไม่รู้ ไม่กล้าดื่มครับเพราะว่าท่านไม่ได้อนุญาต ท่านบอกว่าน้ำดื่มเลยแต่เราไม่กล้าไม่กล้าดื่มเพราะไม่ไม่ได้รับอนุญาตไม่กล้า <laughs> นี่คือต้นจันได เรานั่งรถสิบล้อมานะครับ สิบล้อเราคันใหญ่โตเบ้อเร่อเลยครับจอดอยู่นู่นเห็นไหม <laughs> นั่งรถสิบล้อมา <laughs> นี่คือพาหนะคู่กายครับ พาหนะคู่กาย สิบล้อเรา นี่ครับด้านหน้าถ้าเราหน้ามองจากถนนมาเราก็จะเห็นพระพุทธรูปตั้งตระหง่านอยู่หน้าวัดเลยครับนี่ ตั้งตระหง่านอยู่หน้าวัดมองเข้ามาเห็นเลยครับผมเข้ามาลึกเหมือนกันนะครับแต่ก็มองเห็นครับ นี่คือหน้าวัดท่านครับ เอาคลิปนี้ก็ มาเที่ยวชมวัด วัด วิหารธรรมเนาะวัดวิหารธรรม อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีครับผม เป็นของหลวงพ่อมหาสมปอง ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบท่านได้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ